สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่สถานศึกษาตามความหมายที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา กไก่สถาบัน ขอไข่มหาวิทยาลัย คอควายศูนย์การเรียนรู้ งองู สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย การตอบคำถามข้อนี้ท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาจาก พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2546 แล้วท่านจะได้รู้จักกับ ความหมายของคำว่าสถานศึกษา ที่อยู่ในพรบฉบับนี้นะครับ คือเวลาที่ท่านไปอ่านในส่วนของ บทกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ไปอ่านตามนั้นเลย มันจะมี ไม่กี่คำไม่กี่ประโยคนะครับที่ต้องตีความหมายหรือว่าต้องไปหาคำตอบจากกฎหมายฉบับอื่น แต่เป้าหมายของคำถามข้อนี้นะครับเขาอยากรู้ว่า ถ้าในความหมายของ สถานศึกษาเนี่ยตามพระราชบัญญัติเนี่ยนะครับข้อใดมันไม่ใช่นะครับ ฉะนั้น ถ้ารู้จริงเนี่ย ในส่วนของตัวเลือกตอบบางตัวนะครับมันจะเขียนระบุไว้ชัดเจนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความหมายของคำว่าสถานศึกษาตามพระราชบัญญัติสภาครูนะครับแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ มันไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับแล้วมันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะครับฉะนั้นคำตอบในข้อนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ทวนคำถามนิดหนึ่งข้อใดไม่ใช่สถานศึกษาตามความหมายที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเฉลย คำถามข้อนี้ต้องตอบว่าข้อคอควายครับศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนในความหมายของคำว่าสถานศึกษา ตามพระราชบัญญัติสภาครูนะครับ ฉะนั้นมันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้แต่กอไก่นะครับ กอไก่นี่ก็คือ ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าสถาบันมันคือความ มันเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าสถานศึกษานะครับมหาวิทยาลัยอันนี้ก็ยิ่งใช่นะครับ และงองูหลายท่านลังเลข้อนี้ครับ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความหมายของสถานศึกษาที่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับแต่มีอยู่ แค่ข้อคอควายนะครับ ที่เขาไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นสถานศึกษาหรือเปล่านะครับฉะนั้นข้อควายก็คือเป็นข้อที่มีโอกาสที่ไม่ใช่สถานศึกษาตามความหมายของพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษามากที่สุดนะครับ งั้นข้อนี้จึงต้องตอบว่า ข้อคอควายศูนย์การเรียนรู้นะครับก็ไปอ่านหนังสือนะครับเตรียมสอบเอาไว้สำหรับท่านที่มีสิทธิ์สอบรอบภายในเกณฑ์ว16นะครับ เป็นห่วงเหลือเกินกลัวว่า พอถึงประกาศสอบออกมาแล้วไปอ่านหนังสือไม่ทันแบบนี้ก็แย่เลยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ